สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้หนึ่งก็จะมาทำคลิปไปกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางแบบพกพานะคะ ก็จะสวยจบครบในกระเป๋านี้เลย กระเป๋าใบนี้เป็นของ Chanel นะคะ เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางนี้ได้มาตอนซื้อเครื่องสำอาง Chanel ที่เคาน์เตอร์นะคะ เขาก็ให้มานะคะ เป็นแบบนี้ผ้ากำมะหยี่นะ กระเป๋าก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ ขนาดแบบ พอดีมืออย่างเงี้ย เรามาดูข้างในกันนะว่าหนึ่งมีอะไรบ้าง เวลาพกพาแบบไว้ติดกระเป๋าเลยนะ ไม่ว่าจะไปไหนไปต่างจังหวัดหรือไปไหน คือแบบว่าการลืมกระเป๋าเครื่องสำอางใบใหญ่ก็จะใช้ใบนี้สำรองเอาไว้ติดตลอดเลยนะคะ ด้านในนะคะ มาดูชิ้นแรกก่อน ก็จะมีมัสคาร่าของ Lancôme นะคะ เป็น Hypnôse Doll Eye นะคะ ตัวนี้จะกันน้ำแล้วก็ขนตางอนยาว ตัวถัดมาก็จะเป็นดินสอ ไม่ใช่ดินสอ เป็นอายไลเนอร์เมจินะคะ ของ Cosluxe นะคะ หัวก็จะเป็นแบบนี้ ไว้กรีดตานั่นแหละ ของ Cosluxe นะคะ กันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็ที่เขียนคิ้วของ Cosluxe นะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้ม ด้านหนึ่งเป็นหัวเขียนแบบหมุนนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นแปรงปัด แล้วก็จะมีที่ดัดขนตาแบบพกพา อันนี้เป็นของ Laura Mercier นะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็หนีบขนตา ใช้เสร็จก็พับ ขนาดมันจะกระทัดรัด แล้วก็มีลิปบาล์มนะคะของ Burt's Bees นะ ตัวนี้ก็ใช้ดี มีหลายกลิ่นให้เลือกกันนะคะ ก็ไว้ใช้ทาให้ปากไม่แห้ง มีลิปสติกหนึ่งแท่งนะคะ ตัวนี้เป็นของ Charlotte Tilbury นะคะ สี Pillow Talk สีนี้เป็นสีสุภาพนะคะ ออกน้ำตาล อมส้มเล็กๆนะคะ สีสุภาพ Charlotte ต่อมาเป็น ตัวนี้เป็นกระดาษซับมันของ Ipsa นะคะ ก็พกติดไว้เผื่อได้ใช้ แล้วก็มาเป็นตัวนี้แป้งผสมรองพื้นของ Chanel นะคะ เบอร์ 30 เป็น Perfecting Lumiere Extreme นะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้ เบอร์ 30 สำหรับ NC 30 นะคะ 25 30 ใช้ได้หมด ก็เป็นแป้งผสมรองพื้นก็ไม่ต้องใช้รองพื้นนะคะ ก็ทาแป้งไปเลย มันผสมอยู่แล้วเนาะ แล้วก็จะมี Eyeshadow Palette นะคะ ของ Chanel เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นสีแบบ ธรรมชาติธรรมชาติ มีแปรงมาให้ในเซตนะคะ แต่หนึ่งไม่ได้ใช้หรอก สีก็ประมาณนี้ น้ำตาล ใช้ได้ทุกโอกาสนะคะ เป็นสีสุภาพ ถัดไปเป็น blush on นะคะ สีเบอร์ 69 เป็นสี ส้ม ออกพีชพีชมีแปรงมาให้ด้วย ตัวนี้ แล้วก็จะมี Kevyn Aucoin นะคะ เป็น bronzer นะ เอาไว้สร้างดั้ง สี medium แบบนี้นะคะ ไม่ได้พกไฮไลท์นะคะ ก็จะพกแค่นี้ เพราะว่า ไม่พกเยอะ ถ้าเป็นกระเป๋าสำรองก็ เอาไว้กันลืมอะไรเงี้ย แล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะมีหนังยางนะคะ เอาไว้เผื่อยางขาด ยางรัดผมขาดอะไรเงี้ย ก็ พกไว้กันสำรองนะคะ ของก็จะมีประมาณนี้ นะคะ เนี่ยแหละก็เป็น กระเป๋าเครื่องสำอางเล็กๆนะคะสำรองเอาไว้พกพานะ หลายคน พกกันบ้างหรือเปล่า แล้วว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ก็พกกันแหละนะ ก็ดูเป็น guideline กันละกันเนาะเผื่อว่าขาดเหลืออะไรก็หยิบ เติมไว้ในกระเป๋าส่วนตัวของตัวเองนะคะ เผื่อได้ใช้ ไม่ได้ใช้ก็มีไว้ก่อนเนาะ โอเคค่ะ เปิดกระเป๋าก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปหน้ามีอะไรอีกอย่าลืมติดตามชมนะคะ ไปแล้วค่ะ